สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ชุมชนบ้านหนองหว้า ซึ่งเป็นชุมชนจิตอาสา ตั้งอยู่ที่หมู่สี่ ตำบลทุ่งยาว อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ชุมชนบ้านหนองหว้าเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง หนึ่ง การนำความรู้มาส่งเสริม ขยายผลให้ชุมชนในพื้นที่ดำเนินการ มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน ประสานความร่วมมือกับกศน.อำเภอปะเหลียน จัดการฝึกอบรม ให้ความรู้ด้านการจัดทำบัญชีครัวเรือน แก่ชุมชน ส่งผลให้คนในชุมชนจำนวน ห้าสิบ ครัวเรือน มีการจดบันทึกข้อมูลรายรับรายจ่าย มีกิจกรรมลดรายจ่ายและสร้างรายได้ จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้า ของครัวเรือนทั้งหมด หนึ่ง ด้านการลดรายจ่าย ส่งเสริมการปลูกพืชผักบริเวณบ้าน สอง ด้านการเพิ่มรายได้ ส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ การปลูกพืชเศรษฐกิจ และการทำขนมพื้นบ้าน มีการประชุมเพื่อสร้างความเข้าใจ ชี้แจง ในการจัดเก็บข้อมูล เช่น การจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน ได้มีการบันทึกข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่นประจำหมู่บ้าน ได้มีการส่งเสริมให้มีการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นประจำหมู่บ้านจากรุ่นสู่รุ่น และมีกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีและการเรียนรู้วิชาการใหม่ๆ เดือนละสองครั้ง เช่น วิธีการปลูกพืช การใช้เครื่องมือเกษตร กรรมวิธีการผลิต การผลิตและใช้ปุ๋ยชีวภาพ การผลิตน้ำหมักชีวภาพ คนในหมู่บ้านที่ได้เรียนรู้ไม่น้อยกว่า มีกระบวนการส่งเสริมให้คนในหมู่บ้านมีการเรียนรู้ พัฒนาและจัดการใช้ประโยชน์ จากทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เกิดรายได้อย่างยั่งยืน สอง ผลการดำเนินงานเป็นที่ประจักษ์ มีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ในชุมชน โดยจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง กิจกรรมภายในอาคารศูนย์การเรียนรู้ก็จะมีการจัดนิทรรศการ จัดเวทีประชาคมเพื่อการเรียนรู้ สอง กิจกรรมภายนอกอาคารเรียนรู้ ก็จะเป็นการจัดการศึกษาจากการปฏิบัติการจริง การสาธิต การดูพื้นที่จริง การรับความรู้จากปราชญ์ของชาวบ้าน และมีจุดการเรียนรู้ ห้า จุดดังนี้ หนึ่ง ฐานการเรียนรู้ที่หนึ่ง เกษตรปราณีต ฐานการเรียนรู้ที่สอง การเพาะเห็ดนางฟ้า ฐานการเรียนรู้ที่สาม การเลี้ยงปลาในกระชัง ฐานการเรียนรู้ที่สี่ บ้านพอเพียงด้วยสวนเกษตร ฐานการเรียนรู้ที่ห้า เกษตรผสมผสานตามรอยเท้าพ่อ การจัดกิจกรรมรักษาการและแต่งตั้งคณะทำงานดูแลต้นไม้ เช่น ร่วมกันเก็บขยะสองฝั่งข้างทางถนน และสถานที่สำคัญต่างๆของหมู่บ้าน โดยทางหมู่บ้านจะมีนโยบาย ร่วมกันรักษาความสะอาดหมู่บ้านเดือนละหนึ่งครั้ง
ส่วนสเก็ตข่าวต่อมาเป็นเรื่องของความสนุกสนานที่ออกจะเลอะเทอะหน่อยนะคะ ลงใต้ไปที่จังหวัดตรังค่ะ ไปกันที่บ้านหนองหว้าอำเภอปะเหลียนในโครงการโคกหนองนาโมเดลกับกิจกรรมเอามื้อสามัคคีลงแขกออกปากขอแรงเพื่อสร้างความรักสามัคคีและให้ทุกๆครัวเรือนได้มีความมั่นคงทางอาหารค่ะงานนี้คุณไพโรจน์ศรีละมูลในอำเภอมาเป็นประธานเปิดงานนะคะก่อนจะเริ่มทำนาต้องสร้างความสนุกสนานเอาสร้างบรรยากาศกันหน่อยค่ะเต้นบาสโลปค่ะนี่เงาะป่ายังมาสร้างสีสันเลยนะคะและสุดท้ายเป็นการแข่งขันชักกะเย่อในท้องนาโอ้โหดูภาพเอาเถอะค่ะคุณผู้ชมได้เปียกได้เย็นได้เลอะแล้วก็ได้ความสามัคคีด้วยค่ะ
สาม กิจกรรมที่ส่งเสริมให้ประชาชนในชุมชนได้รับความรู้ ความเข้าใจ มีจิตสาธารณะ ที่พร้อมอาสาสมัคร ในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม ตลอดจนมีการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ ทำให้ประชาชนในชุมชนเกิดความรักความสามัคคี มีการประชุมกันทุกเดือน อย่างน้อยเดือนละสองครั้ง เพื่อปรึกษาหารือชี้แจงข้อราชการต่างๆ รวมในรอบปีมีการประชุมจะไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ครั้งต่อปี ประชาชนในหมู่บ้านหนองหว้าจะมีส่วนในการพัฒนาหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง มีข้อปฏิบัติของหมู่บ้าน คือได้กำหนดกฎระเบียบของหมู่บ้านขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษร และได้ประกาศให้คนทั่วไปได้ทราบ โดยได้ติดประกาศตามที่สำคัญของหมู่บ้าน เช่น สถานที่ประชุม และคนในหมู่บ้านทุกครัวเรือนปฏิบัติตาม มีคนในหมู่บ้าน ชุมชน ปลอดอบายมุข คือมีการส่งเสริมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เฝ้าระวังการแพร่ระบาดของยาเสพติด ส่งเสริมให้เยาวชนได้เล่นกีฬาและดนตรี ในด้านของการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง โดยหมู่บ้านได้ร่วมกับส่วนราชการผู้ที่เกี่ยวข้องดำเนินการดังนี้ นำผู้เสพผู้ติดยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา การขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน การติดตามดูแลผู้ผ่านการบำบัดรักษา ตรวจตราเฝ้าระวัง ไม่ให้ยาเสพติดเข้ามาในหมู่บ้าน หมู่บ้านได้นำข้อมูลของชุมชนมาจัดทำแผนชุมชน มีการจัดทำแผนชุมชนโดยประสานความร่วมมือทุกภาคส่วน และได้มีการปรับแผนชุมชนเป็นประจำทุกปี มีการประสานภาครัฐ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ มีกิจกรรมในแผนชุมชนไปปฏิบัติ ยี่สิบห้า กิจกรรม คิดเป็นร้อยละ สามสิบเอ็ด ของแผนชุมชน สี่ มีการนำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มาจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ชุมชน สร้างสัมมาชีพที่เป็นรูปธรรมและสามารถต่อยอดได้ เช่น ยกระดับรายได้ของครอบครัว มีกลุ่มอาชีพเพิ่มขึ้น เป็นต้น มีความเชื่อมั่นในหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับการพิจารณาจากอำเภอปะเหลียน ให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หมู่บ้านสร้างสุขด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมกลุ่มเพื่อพัฒนาอาชีพหลักของหมู่บ้าน ส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านได้รวมกัน เพื่อประกอบอาชีพ เช่น กลุ่มเพาะเห็ดนางฟ้า กลุ่มเลี้ยงปลาในกระชัง กลุ่มเลี้ยงไก่ กลุ่มเลี้ยงวัว กลุ่มสมาชิกโรงรม ซึ่งมีครัวเรือนเข้าร่วมกิจกรรม จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือน งานด้านจิตอาสา หนึ่ง เป็นชุมชนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นชุมชนที่มีการดำเนินงานด้านจิตอาสา มีกิจกรรมการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการรณรงค์ให้มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ มีการถ่ายทอดสู่ลูกหลานดังนี้ สภาพภูมิทัศน์สองข้างทาง การจัดทำป้ายยินดีต้อนรับ ป้ายขอบคุณที่มาเยือน มีการจัดตกแต่งตามจุดต่างๆ ให้สวยงาม เช่น ซุ้มต่างๆ ป้ายต่างๆ และผลงานดีเด่นในรอบปี ด้านการขับเคลื่อนวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินกิจกรรมบ้านเรือนน่าอยู่ หมู่บ้านสะอาด โครงการประกวดครอบครัวพัฒนาตัวอย่าง การดำเนินกิจกรรมบ้านเรือนน่าอยู่ หมู่บ้านสะอาด โดยได้ดำเนินการขับเคลื่อนหมู่บ้านตามโครงการบ้านเรือนน่าอยู่ หมู่บ้านสะอาด ผลจากการขับเคลื่อนโครงการ ได้รับรางวัลชนะเลิศประกวดบ้านเรือนน่าอยู่ หมู่บ้านสะอาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ระดับจังหวัด สอง เป็นชุมชนที่สามารถเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการจิตอาสาชุมชน เพื่อพึ่งพาตนเองได้ โดยคนในชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ เช่น เกษตรปราณีต การเพาะเห็ดนางฟ้า การเลี้ยงปลาในกระชัง บ้านพอเพียงด้วยสวนเกษตร เกษตรผสมผสานตามรอยเท้าพ่อ มีการสร้างภาคีเครือข่ายการพัฒนา มีกิจกรรมการสร้างเครือข่ายการพัฒนาร่วมกัน โดยมีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกลุ่ม หน่วยงานต่างๆ รวมทั้งประสานงานในการร่วมกิจกรรมต่างๆ เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง